รักมาก็รักไป ไม่กองรำปองให้ แค่บอกว่ารักคงไม่ตายอย่าคิดมากมายแค่รักคำเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว กระเป๋าวางไว้นี่แหละ ขอบใจไว้
สวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
ทำหน้าแบบนี้เนี่ยนะ มีเรื่องชัวร์เลย
เฮ้ยฉันน่ะไม่มีหรอกนะแต่ว่าคนในบ้านเนี่ยมี นี่เดี๋ยวฉันจะพาแกลี้ภัยไปข้างนอกก่อนกระเป๋าวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวให้เด็กเก็บไปเอง มานี่เลย ไป ตามฉันมา ไปมานี่เอาเร็ว
ดูมันสิ ซิ่งหนีไปทั้งสองคนเลยอ่ะ
อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะคุณตาให้เขาไปคุยกันเองน่าจะรู้เรื่องมากกว่า
นี่กลายเป็นว่าตาหาเรื่องใหม่มาแทนเรื่องเก่า หนีเสือป่าจระเข้จริงๆเลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะคะคุณตาคุณไตรกับคุณเรนนี่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกันก็ได้นะคะ แค่รู้สึกดีต่อกันเฉยๆ
อย่างไอ้เจ้าไตรเนี่ยลองมันรู้สึกอะไรกับใครมันไม่มีมาง่ายๆหรอก ดูอย่างแม่ดารานะเห็นไหม นี่ ยังกลายมาเป็นเรนนี่อีกเนี่ยตาหัวจะระเบิด
คุณตาคะ นิดแค่สมมตินะคะ ถ้าสมมติให้คุณตาเลือกระหว่างเรนนี่กับเยดารานั่น คุณตาจะเลือกใครคะ
โอ๊ย เมื่อไหรจะหมดสักทีเนี่ยเทใส่แก้วแล้วกินก็สิ้นเรื่อง เฮ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวเป็นอะไร ไหนไหนไหน เดี๋ยว
ไป ฉันจะไปเคลียร์กับไตให้รู้เรื่อง
ลุกมาสิมาช่วยฉันหน่อย นั่งทำอะไรอยู่ล่ะ
หนูเมย์บอก หนูเมย์ หนูเมย์คะคีบลุกค่ะลูกคีบลุกค่ะนี่เราย้ายโรงพยาบาลหนีนักข่าวมาแล้วรอบนึงนะคะลูกเบาๆค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะคนไข้เป็นอะไรคะ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
เป็นคนบ้าค่ะ
แดงหรือบ้า คุณพยาบาลคะเมย์จะเช็คเอาท์ออกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไม่ได้นะคะน้ำเกลือยังไม่หมดขวดเลยค่ะไปไม่ได้ค่ะ
ถ้างั้นคุณพยาบาลไปเอาหลอดมาให้นะคะเดี๋ยวเมย์จะไปดูดต่อในรถนะคะแต่เมย์ต้องการออกเดี๋ยวนี้
หนูเมย์ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะนี่มันน้ำเกลือนะคะไม่ใช่นมถุง
พักผ่อนต่อเถอะนะคะขอร้องแล้วค่ะ
ไม่เมย์จะออก
หนูเมย์หนูเมย์คีบลุกค่ะลูก
สวัสดีค่ะ ทราบด้วยเหรอคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คะ
ไม่ยืนทำไมคะ เจนี่
ฮะ
นาดา ยืนถือขวดน้ำเกลือทำไมอะ ไปนอนสิ
อืม เจ๊กี้ไปไหนแล้วอ่ะ
แล้ว นี่มายืนทำไมคะ เดี๋ยวถ้าออกไปอ่ะปิดไฟด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ เขาจะหาว่าเราแรดปะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณปณดาพร้อมชนะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
แม้ว่าเราอาจจะไม่คิดตรงกัน มันก็ไม่เห็นสำคัญอะไร แค่เพียงเรานั้นเข้าใจ แค่ใจจึงต่างกัน ก็พอให้คบกันไป จะเป็นคนธรรมดา จะเป็นใครก็แล้วแต่ แค่มีใจก็เพียงพอ ไม่อยากจะขออะไรมากมายไปกว่านี้ จากวันนั้นจนวันนี้ โลกช่างสดใส เพียงเราเติมใจให้กัน อาจจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมากสักเท่าไร เพียงแค่หัวใจเราผูกกัน มันก็เพียงพอ No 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 จากวันนั้นจนวันนี้ โลกช่างสดใส เพียงเราเติมใจให้กัน อาจจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวด้วย กันมากสักเท่าไร เพียงแค่หัวใจเราผูกกัน มันก็เพียงพอ มันก็เพียงพอ No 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 เธอรู้ไหมคนที่ใจเพิ่งแตกสลาย เขาไม่ต้องการฟังอะไร หรือคำปลอบใจ แค่มองเธอก็ยังอ่อนไหว อย่ามาเจอกันอีกได้ไหมไม่พร้อม จะยอมรับ
นี่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใจ
รู้ละเอียดนะพี่อะ
จะไปยากอะไรอ่ะใครๆเขาก็รู้กันทั้งออฟฟิศเลย แล้วเมื่อไหร่เขาจะขึ้นร้องเพลงอ่ะ
ขึ้นร้องต่อจากคนนี้ครับแนนนี่เนี่ย
รู้เยอะนะ
ว่าแต่ พี่พาผมมาที่ทำไมฮะ
เอ้าฉันก็อยากจะรู้ว่าน้องชายของฉันเนี่ยมันคิดกับใครอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้ข่าวของแกเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วนะแกก็น่าจะรู้นี่หว่า
ผมไม่แคร์หรอกพี่
อ้าวแต่ผู้หญิงเขาเสียนะเว้ย ฉันก็ไม่ใช่พระเอกหรอกนะ แต่ฉันก็แมนพอบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องมองคนอื่นเขาด้วยไม่ใช่คิดจะทำอะไรตามใจตัวเองเพียงคนเดียว
เฮ้ยแล้ว พี่จะให้ผมทำไงฮะ
ทำอะไรก็ได้ที่มันชัดเจน ฉันก็ไม่ได้เชียร์ใครหรอกนะ แกจะคบกับใครเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของแก แต่แกต้องอย่าลืมมองคนอื่นด้วยนะ ทั้งผู้หญิงทั้งหลายของแก แล้วก็คุณตา
แต่ ผมไม่รู้จะทำไง
แกก็ต้องเลือกให้มันชัดเจนไปสักคน
อยากถามจริงๆต้องการอะไร ไม่รักก็ทิ้งไม่เห็นจะเป็นอะไร อย่าเปลืองเวลาทำเหมือนว่ายังมีใจ ไม่ต้องทำเหมือนเธอเป็นห่วงอย่ามาสงสารกันมันยิ่งปวดใจ
ฉันไม่ได้จะแย่งใครซะหน่อย
ทิ้งฉันลงไปไกลๆไม่ต้องมาแค่ว่าใคร
แต่เจ๊ว่านะ บางทีการเทหน้าตักมันก็ไม่เลวนะ จบเร็วดีแล้วเราก็ไปหาดาบหน้าไง
เผมตัดสินใจแล้วพี่ ผมจะบอกเรนนี่เอง เดี๋ยวผมไปเคลียร์เองแล้วก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
ดีแล้ว แต่แกต้องคิดให้มันดีๆหน่อยนะ ก่อนที่จะบอกอะไรเขาไปอ่ะ
เรื่องรักเรื่องใคร่เนี่ยไม่เกี่ยงเพศจริงๆไม่ว่าเพศใดก็มีปัญหาได้หมด <sighs> ที่ใดมีรักที่นั่นมีตุ๊ด ที่ใดมีรุก บอกเจ๊ด้วยเนาะ
ถ้าคิดดีแล้วก็ทำไปเถอะ
พี่แนนนี่ คือ ฉันไม่แน่ใจอะ แต่ก็อยากให้มันรู้เรื่องกันไปเลย จะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจอีก
อืม ทำเลย
ใครเข้าใจ ใครจะรู้ว่าฉันเจ็บ ใครจะรู้
เฮ้ย นี่
คุยกันดีๆนะ
คุณได้รับคลิปแล้วใช่
ฉันมีเรื่องต้องบอกเธอ
ค่ะ
เห็นข่าวแล้วใช่ไหม
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้เธอเสียหาย
ไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะจริงๆแล้ว
แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอจริงๆนะ
คนที่ไม่ใช่ ให้เป็นคนสุดท้ายที่มี เธอก็คงไม่เลือกอยู่ดี
แม่ขอโทษนะ
คงไม่มีวันที่ เรารักกัน